สวัสดีค่ะชาวไอเฮียคราวนี้เนี่ยป้อไม่ได้จะพามาเที่ยววัดนะคะมาจอดรถในวัดค่ะ ร้านที่ป้อพามาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในร้านที่ป้อเลือกมาสำหรับวันวาเลนไทน์นี้นะคะที่บรรยากาศโรแมนติกมากๆเลยค่ะอยู่ริมน้ำเลยนะคะเดี๋ยวเราตามกันไปดูซิว่า Samsara เนี่ยร้านเป็นยังไงแล้วอาหารเขาอร่อยขนาดไหนเพื่อที่จะเลือกสำหรับพาคนรักไปฉลองกันนะคะร้านนี้นะคะเขาไม่มีที่จอดรถค่ะต้องมาจอดรถในวัดปทุมคงคานะคะแล้วก็ค่อยเดินออกจากวัดเข้าซอยไปข้างๆแล้วเราจะไปถึงร้านที่ชื่อ Samsara ค่ะถึงร้านแล้วค่ะบรรยากาศใช้ได้เลยค่ะบรรยากาศร้านนี้นะคะก็จะเป็นกันเองสบายๆเป็นเหมือนบ้านไม้ที่อยู่ริมน้ำและเขาก็เอามาตกแต่งให้เป็นร้านอาหารนะคะดูชิลมากๆเลยค่ะถ้าทางเจ้าของร้านเนี่ยเขาจะชอบแมวนะคะเพราะว่าหลายๆอย่างในร้านเนี่ยเป็นรูปแมวแม้กระทั่งทางเข้าเองเนี่ยเขาก็มีเซรามิกวาดเป็นรูปแมวขายอยู่ด้วยค่ะร้านนี้รับเฉพาะเงินสดนะคะเพราะฉะนั้นเวลาคุณมาเตรียมเงินสดมาให้พร้อมนะคะไม่งั้นคุณอาจจะต้องปล่อยคู่รักของคุณเนี่ยให้ล้างชามอยู่ที่นี่ ตอนนี้นี่ป้อต้องมา ซุกตัวอยู่โซฟาข้างหน้าร้านนะคะเพราะว่าโต๊ะเขาเต็มค่ะป้อพลาดมากค่ะไม่ได้จองโต๊ะมาก็ไม่ทราบว่าคนจะแน่นขนาดนี้อะค่ะถ้ายังไงเนี่ยคิดว่าจะมาก็ควรจะจองโต๊ะกันก่อนนะคะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้เพื่อที่จะโทรมาจองนะคะตอนนี้ป้อก็เลยต้องอ่านเมนูรอไปก่อนเท่าที่เปิดเมนูดูนะคะเครื่องดื่มเขาเนี่ยมีทั้งเบียร์มีทั้งไวน์มีทั้งค็อกเทลแล้วก็ soft drink นะคะแล้วก็มีกาแฟค่ะเบียร์เขาเนี่ยมีหลายยี่ห้อนะคะคนที่ชอบดื่มเบียร์ผลไม้ก็มีนะคะมีทั้งพีชคีชเทมเบ้แล้วก็มีแบบแอปเปิลแพร rose มีเบียร์ค่อนข้างจะหลากหลายมากๆเลยค่ะเบียร์พีชอันเนี้ยอร่อยมากเลยค่ะก็เคยชิมหลายทีแล้วชอบชอบชอบอาหารแนะนำของร้านนี้มีทั้งหมด14อย่างนะคะแต่นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยก็มีอย่างอื่นให้เลือกสั่งอีกค่ะอาหารอย่างแรกก็อยู่ตรงหน้าป้อแล้วค่ะปีกไก่งาขาวทอดกรอบค่ะหอมมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วแบบมีเม็ดงาขาวเป็นแบบเม็ดเม็ดเลยนะคะอยู่บนปีกไก่ค่ะหอมกรุ่นสุดๆกรอบนุ่มกำลังดีเลยค่ะ เป็นปีกไก่ทอดที่รสชาติไม่ต้องเอาเค็มนำแต่รสชาติดีมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันน่าจะเป็นรสชาติดีมาจากตรงที่มันมีงาขาวคลุกอยู่นะคะคือรสชาติของงาขาวเนี่ยค่อนข้างอร่อยทีเดียวแล้วความหวานของเนื้อไก่เนี่ยหวานนิดๆผสมกับความมันของงาขาวนะคะแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มไก่ที่หวานๆนิดๆนะคะโหยอร่อยจริงๆเลยค่ะอาหารจานที่2ที่ป้ออยากจะแนะนำสำหรับร้านนี้นะคะก็อยู่ตรงหน้าป้อแล้วค่ะข้าวผัดปูผงกะหรี่ค่ะ สีเหลืองดูน่าทานมากเลยค่ะ โห นี่เขาแบบ ใส่ หลายอย่างมากเลย นี่มีลูกเกดนะคะ มีมะเขือเทศ มีหัวหอม มีพริกชี้ฟ้าค่ะ กลิ่นเนี่ยคล้ายๆข้าวผัดสับปะรดเลยค่ะ แต่ว่า ไม่ใช่ แต่ว่าน่าจะมีความคล้ายอยู่มากพอสมควร มีความคล้ายของ ข้าวผัดสับปะรดนะคะ แต่ว่าไม่มีรสชาติของสับปะรดค่ะ แต่ว่าเป็นรสชาติของผงกะหรี่ รสชาติอาจจะไม่จี๊ดจ๊าดมากนัก แต่ว่า ทานไปแล้วแบบสบายๆ ทานได้เรื่อยๆอะนะคะ แล้วถ้าอยากจะให้รสชาติจี๊ดจ๊าดขึ้นอีกนิดนึงเนี่ย ก็บีบมะนาวแล้วก็เติมพริกน้ำปลาลงไปนะคะ จานนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบทานเผ็ดค่ะ เป็นอาหารที่รสชาติแบบสบายๆ เป็นอารมณ์ประมาณ comfort food อะค่ะ ป้อชอบเลยนะคะ ทานสบายดี ทานง่ายๆไปเรื่อยๆค่ะ จานสุดท้ายที่ป้อจะแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือส้มตำเทมปุระกุ้งสดค่ะ เขาจะเอามะละกอดิบที่เอาไว้สำหรับทำส้มตำเนี่ยนะคะ มาชุบแป้งทอดค่ะ แล้วก็เอากุ้งเนี่ยไปชุบแป้งทอดด้วยเช่นกัน แล้วก็เสิร์ฟรวมกันมา แล้วเขาก็จะแยกน้ำส้มตำที่เอามะเขือเทศแล้วก็เอาถั่วฝักยาว แล้วก็เอาถั่วเนี่ยไปตำนะคะ พอมาเสิร์ฟถึงเรามันจะไม่ชืด เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะทานเนี่ยคุณก็จะต้องตักมะละกอทอดกรอบกับกุ้งทอดกรอบมาบนจานแล้วค่อยตักน้ำตำที่เป็นส้มตำเนี่ยมาราดนะคะ ทอดมากรอบใช้ได้ทีเดียวเลยค่ะ จังหวะที่ตักลงไปแล้วเนี่ยรู้สึกถึงความกรอบของเส้นมะละกอที่ทอดกรอบกับกุ้งทอดกรอบเลยนะคะ รสชาติสบายๆอีกแล้วค่ะ ร้านนี้เนี่ยเขาไม่ได้เน้นความเผ็ดเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดอะไรเลยนะคะ อาหารเขาเนี่ยจะรสชาติสบายๆทานไปได้เรื่อยๆค่ะ ไม่ได้แบบมีรสเปรี้ยวจี๊ดนำหรือว่าจะมีเผ็ดอะไรนำนะคะ เป็นรสชาติที่แบบ ป้อขอใช้คำว่ากลมกล่อมกำลังพอดี สบายๆทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ แล้วก็ทานได้เรื่อยๆด้วยค่ะ ความกรอบของเส้นมะละกอที่เอาไปชุบแป้งกับกุ้งที่ไปชุบแป้งแล้วเนี่ยราดไปกับน้ำส้มตำที่เขาตำมานะคะ โอ้โห อร่อยเลยค่ะ ชอบชอบป้อชอบมาสวีทหวานแหววกันทั้งทีจะไม่ทานอะไรหวานๆกันได้ยังไงถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยป้อจะขอแนะนำคาราเมลพุดดิ้งค่ะ เขาบอกว่าสูตรของทางร้านนี้เป็นสูตรแบบญี่ปุ่นนะคะ ก็คือหวานน้อยค่ะ แล้วก็เขาเสิร์ฟแบบอุ่นๆค่ะ เขาเสิร์ฟมาแบบน่ารักมากๆเลยค่ะ จานกับชามเขาเนี่ยนะคะ เป็นเหมือนแบบดินเผาปั้นนะคะ แล้วก็ช้อนเนี่ยเป็นช้อนไม้ค่ะ ดูสิคะว่าน่ารักขนาดไหนค่ะ ถึงแม้จะเป็นขนมสไตล์ญี่ปุ่นแต่ก็เสิร์ฟแบบไทยค่ะ หวานน้อยจริงๆด้วยค่ะ อันนี้เนี่ยสำหรับป้อเนี่ย ป้อขอให้จัดว่าเป็นขนมที่ไม่หวานเลยค่ะ เวลาทานเข้าไปแล้วนุ่มๆละมุนละมุนไม่มีความหวานแต่หอมกลิ่นไข่อย่างนั้นนะคะ อร่อยดีนะคะ เหมือนเราทานไข่ตุ๋นไม่ใช่ไข่ตุ๋นที่เป็นของคาว แต่ว่าเป็นไข่ตุ๋นแบบขนมหวานค่ะ คือว่าข้างบนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเนื้อไข่ค่ะ ความหวานที่เป็นคัสตาร์ดที่เป็นคาราเมลเนี่ยนะคะ มันอยู่ข้างล่างสุดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตักเนี่ยจะต้องแบบเอาช้อนจิ้มลงไปแล้วกดลงไปให้ถึงข้างล่างเลยนะคะ ถึงจะได้ คาราเมลค่ะ จะมีแบบกลิ่นคาราเมล ไม่ถึงกับไหม้อะค่ะ แต่เกือบๆจะไหม้นิดนึง ก็เป็นรสชาติที่แปลกดีค่ะสำหรับร้านนี้นะคะ เอาไปเลยค่ะ4ละมูกับ5ตูนูค่ะ ที่ให้4ละมูเนี่ยนะคะ ก็คืออร่อยค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้อร่อยจี๊ดขนาดละมูต้องให้5ค่ะ ส่วนบรรยากาศเนี่ยชนะเลิศไปเลยค่ะ บวกกับปริมาณกับอาหารที่ได้กับราคา แล้วก็บรรยากาศที่ได้เนี่ยปอว่าดีมากๆเลยค่ะสำหรับร้านนี้นะคะ เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์เป็นวันหยุดของร้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเผลอมาวันจันทร์นะคะ ส่วนวันอื่นๆเนี่ยเปิดตั้งแต่บ่าย3โมงแล้วก็ปิด5ทุ่มนะคะ ยกเว้นวันศุกร์กับวันเสาร์ค่ะ ปิดเที่ยงคืน เดี๋ยวมาตามดูกันสิว่าคลิปหน้าเนี่ยนะคะ ป้อจะพาไปร้านไหนสำหรับคู่รักเอาไว้เป็นช้อยส์ให้เลือกสำหรับวันวาเลนไทน์นี้อีกค่ะ